สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำแฮมเบิร์กเต้าหู้หมูสับราดด้วยซอสวาฟูค่ะ แฮมเบิร์กสูตรนี้กบจะใช้เต้าหู้อ่อน หรือว่าภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าคินุโตฟุ ส่วนตัวซอสราดนะคะ วันนี้กบจะปรุงรสด้วยพอนสึแล้วก็น้ำตาลมิรินโชยุนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสให้ออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง แฮมเบิร์กสูตรนี้ทำออกมาแล้วแฮมเบิร์กจะฟูนุ่ม รสชาติกลมกล่อม รับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบที่จะใช้ทำแฮมเบิร์กกันค่ะ วัตถุดิบหลักก็มีหมูสับ เต้าหู้อ่อน หอมหัวใหญ่ ไข่ไก่ เกล็ดขนมปัง และเพิ่มรสชาติให้แฮมเบิร์กด้วยมิโซะและมายองเนสค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำซอสราดแฮมเบิร์ก ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันพักไว้ค่ะ ตัวซอสสามารถเปลี่ยนใช้ซอสที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ เช่นซอสเทริยากิ หรือว่าจะใช้ซอสเดมิกราสก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาน้ำออกมาจากเต้าหู้ค่ะ โดยการใช้ Kitchen Paper ห่อเต้าหู้แบบนี้นะคะ เอาวางบนจานที่สามารถเอาเข้าไมโครเวฟได้ เวฟที่ หกร้อย วัตต์ ประมาณ สอง นาทีค่ะ เสร็จแล้วเอาออกมา เอาทิชชู่ออก แล้วก็ใช้ทิชชู่แผ่นใหม่นะคะ ซับน้ำออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ วางพักไว้ให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วหั่นหอมหัวใหญ่เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่น้ำมันมะกอกลงไป สอง ช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟที่ หกร้อย วัตต์ ประมาณ สอง นาทีค่ะ เสร็จแล้วออกมาพักให้หายร้อน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเต้าหู้ที่เราวางพักไว้จนเย็นแล้วนะคะ เอามาบดให้ละเอียด เสร็จแล้วใส่เกล็ดขนมปังลงไป เกล็ดขนมปังจะช่วยดูดน้ำออกจากเต้าหู้อีกรอบหนึ่งค่ะ ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ที่เราเวฟแล้วก็พักไว้จนเย็นแล้ว ไข่ไก่ค่ะ ผสมคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่มายองเนสแล้วก็มิโซะลงไป มายองเนสจะช่วยทำให้แฮมเบอร์กมีความฟู แล้วก็นุ่ม ส่วนมิโซะจะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้แฮมเบอร์กค่ะ นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเนื้อแฮมเบอร์กเนียน เสร็จแล้วเอาพักไว้ในตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาที หลังจากพักแฮมเบอร์กไว้ในตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นแฮมเบอร์กกันค่ะ ก่อนปั้นนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกทามือให้ทั่วนะคะ เวลาปั้นแฮมเบอร์กจะไม่ติดมือ แล้วก็จะปั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ปั้นแฮมเบอร์กเสร็จแล้วนะคะ เราจะทาน้ำมันลงไปในกระทะให้ทั่ว เสร็จแล้วเอาแฮมเบอร์กที่ปั้นไว้ลงไปย่างค่ะ ใส่แฮมเบอร์กลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดแก๊ส กดแฮมเบอร์กนิดนึงนะคะ กดตรงกลางให้บุ๋มลงไป เพราะว่าเดี๋ยวพอเราย่างแฮมเบอร์กแล้วนะคะ เขาจะฟูขึ้นมาเองค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง ย่างแฮมเบอร์กจนแฮมเบอร์กเริ่มเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกแฮมเบอร์กอีกด้านหนึ่งลงไปย่างต่อค่ะ ระหว่างที่ย่างแฮมเบอร์กนะคะ มันจะมีน้ำมันจากแฮมเบอร์กไหลออกมา ก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับออกค่ะ ใช้ฝาปิดกระทะไว้แล้วก็ย่างแฮมเบอร์กแบบนี้นะคะ ย่างด้วยไฟอ่อน อีกประมาณ สิบ นาทีหรือจนกว่าแฮมเบอร์กจะสุกค่ะ แฮมเบอร์กสุกแล้ว ตักแฮมเบอร์กออกมาค่ะ ต่อไปเราจะทำซอสกันนะคะ ใช้กระทะใบเดิม เช็ดกระทะเล็กน้อย เสร็จแล้วเอาซอสที่เราผสมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ลงไปเคี่ยว พอซอสเดือดให้ปิดแก๊ส แล้วก็ใส่ น้ำละลายแป้งมันค่ะ เสร็จแล้วใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ ค่อยๆเคี่ยวซอสไป จนซอสข้นขึ้นค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ น้ำละลายแป้งมันจะช่วยทำให้ซอสมีความข้นหนืดขึ้น แล้วก็เวลาที่เราเอาไปราดแฮมเบิร์กนะคะ แฮมเบิร์กจะดูน่ากินค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แฮมเบิร์กเต้าหู้หมูสับ ราดซอสวาฟู ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ สำหรับคนที่ไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆ ขนมง่ายๆที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ